แฟนๆลูกยางลุ้นหนักหลังมีภาพนุศราหวนสวมเสื้อทีมชาติไทย เป็นอีกหนึ่งกระแสในโลกออนไลน์บ้านเราหลังวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา มีภาพซาร่านุศราต้อมคำเซตเตอร์ตำนานทีมชาติไทยหวนสวมเสื้อทีมชาติอีกครั้งถ่ายแบบให้กับแกรนด์สปอร์ตทำเอาแฟนๆต่างฮือฮาว่ากำลังจะคัมแบ็กสู่ทีมชาติไทยหรือไม่ โดยภาพดังกล่าวเป็นถ่ายภาพโปรโมทเสื้อแข่งทีมชาติไทย ภายใต้แบรนด์แกรนด์สปอร์ตพร้อมใส่เบอร์ 13 เบอร์เก่ง หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ก็ทำให้แฟนคลับต่างจับตามอง ซึ่งก่อนหน้านายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้พูดถึงปัญหาขาดแคลนมือเซตของทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย รวมถึงนุศราเองก็หวนคัมแบ็กเตรียมลงสนามกับแอตลีสลิมิทิตที่สหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกัน สำหรับนุศราต้อมคำหนึ่งในตำนานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เจ็ดเซียนเลิกเล่นทีมชาติเมื่อปี 2021 โดยปัจจุบันอดีตมือเซตทีมชาติไทยกำลังอยู่ในทีมงานสตาฟโค้ชของวอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ ช่วยฝึกสอนรุ่นน้องในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023